เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Minecraft อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับทุกคนอาจจะเห็นไปแล้วตะกี้ ขอเชิญตัวแขกรับเชิญหน่อยครับผม ใครครับผมคุณคือใครครับคุณคือใครครับ <laughs> มึงย่อซะแบบเหมือนกลัวกูเลย
ตัวตนครับ
คนนี้ก็คือพี่ก้าซิกเรตเองนะครับผมก็คือพี่เอกเองนะครับน้องๆไงก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
ตัวตนครับ
หยอกๆครับหยอกๆครับวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันครับ
พี่ไม่ได้เตรียมมานะ
อ๋อโอเค ครับ วันนี้เรามาเล่นอะไรกันครับผม
<laughs>
โอ้ใช่เว้ย
พี่ ชวนผมเล่นอะไรอ่ะพี่
เออใช่เว้ย
ชวนมาเล่นอะไร อ่ะพี่ไม่เตรียมมาพี่ไม่ได้เตรียมออก
รอนี่เราก็จะมาเล่น TNT Tag กันนะครับผม
มา
เออช่างเว้ย นี่เราก็จะมาเล่น TNT Tag กันนะ ไปเริ่มกันเลย
ไม่พี่ไม่
ช็อตเหรอ มันช็อตปะ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิเพ่นละจนกูวิ่งจน
มีค้างแล้วพี่เดี๋ยวนะทำไมวิ่งหลุดทำไมวิ่งหลุด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้แม่ง TNT 2ตัววิ่งตามหลังกูไม่ตีกูสักตัวเลย
เดี๋ยวนะ ผม กดสลับมุมมองไม่ได้
เฮ้ยเชี่ย
มุมมองไม่ได้
พี่ตั้งไปปุ่ม F เว้ย
โอ้ย ผมกดไม่ได้พี่ผมว่าผมตั้งปุ่มวิ่งเป็นตัว E ไงแล้วนิ้วมันไม่พอ
Jesus Christ เฮ้ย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 พี่ไม่เจอใครวะ กูเนียนแม่ง ใครทำเหี้ยอะไรข้างหลังวะ กล้าอยู่ไหนวะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เฮ้ยเชี่ยเกือบตีโดนกูเว้ยตะกี้
ผมกำลังเนียนอยู่ กับพื้นที่ โอ้
เฮ้ยเห็นตัวสตีตะกี้ปะเออเกือบโดนพี่เว้ยเขาเหี้ยเลย
ใกล้เลยก็
กาตายแน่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 เฮ้ยกล้าซ้ายมือ ซ้ายมือข้างหน้าเลย
<laughs> เดี๋ยวตัวเลย
Jesus Christ แอบระบายเฮ้ย
พี่ผ่านมันต้องตีมันเป็น การทักทาย
กล้ามานี่
ผ่านมันต้องตี
อ๋ออยู่ดีก็มีคนหลุดต่อหน้ากู กล้าว่าเราเนียนเปล่าว่าเราเนียนอยู่นะ เฮ้ยซ้ายซ้าย โอเค กล้าระวังไอ้สตีมันเป็นนะเว้ย ใครเป็นวะ40ไม่ใช่เหรอ อุ้ยซ้ายมือซ้ายมือเยอะเลยเยอะเลย เยอะมาก เยอะมาก กูแอบแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยมีไอ้หน้าเป็ดมาด้วยเฮ้ยไอสัตว์หน้าเป็ดกูไปละ ไอ้หน้าเป็ดจู Jesus Christ เฮ้ยเชี่ยปิง กล้ากล้าเฮล เฮลกล้าช่วย เฟียวขนาดนี้ใช่ไหมแลกหมัดปะล่ะ ขนาดไหนกันเชียว ไอ้เชี่ย ตีไม่โดนด้วย 2 1หัวใจจะวาย เอ้าไอ้กาหายทุกคน โอเคกาน่าจะโดนแม่เรียกนะครับทุกคน เป็นไร ไปสตีฟอย่ามานี่ดีนาย ออกไปออกไป
ผมแอบอยู่พี่ผมกำลังเนียนกับ ผมคือชาเดล
พี่เนียนมากเลยพี่อยู่กับพ่อหนุ่มสตีฟ
กลายเป็นเงาไปแล้ว
อุ้ย สตีฟ กูเริ่มไม่ไว้ใจมึงแล้วนะ เฮ้ยมันวาร์ปมา ไปละบาย กูจะไม่ยอมเป็นคนที่โดนระเบิดแน่นอน พี่เนียนมากเลย พี่เนียนอยู่กับเห็ด โซกปี
ไม่จริง
อย่าผวน เหลือ4 คนเลย มันจะเหลือคนเดียวใช่ปะ
เหลือสามแล้วพี่มันวาร์ปเรามันวาร์ปเรา
จะโดนวาร์ปไป เออ ไอ้เชี่ยกล้าไป
เฮ้ยใครมาตี
โชคดีกล้าโชคดี
พี่
เดี๋ยวโอ้ย เอ้า
ของฝากจากนครปฐมพี่
ไม่โดน มาดิ เอ้าทำไมกูตีแล้วไม่ติดวะ
<laughs>
What the fuck ทำไมตีแล้วไม่ติดวะ
ผมโปรไว้พี่
เฮ้ยกูเดียเลย
โปรผมโปรผมโปร ผมโปรอุ้ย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 
โป มาดิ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 
พี่ พี่ พี่นิดเดียว
<laughs> ยินดีที่ได้ร่วมสู้ด้วยนะกานะ
จะวาร์ปจะวาร์ปมันจะวาร์ปมันจะวาร์ปกูตีโลพี่กูตีโลแล้ว
เออพี่รอตี
พี่ต้องตีให้มันร่วง
มันคิดว่าพี่อยู่ข้างบนเว้ย แต่พี่อะลงมานานแล้วเว้ย
งั้นหลอกตา พี่หลอกคนอื่นไงพี่แบบ เป็นคนเงี้ย
เฮ้ยไม่เชื่ออยู่ดีก็ว้ามาข้างหลังกู what the fuck เฮ้ย10
มาเดินตามมานานละ
จะโดดลงเว้ยมันจะโดดลง เชื่อพี่ปะ เฮ้ยเอาโหตีกูปีโคตรไกลเลย
เรียบร้อยตาย ไม่เคยชนะเลย
ลาก่อน ที่สองก็เอาอะ
ก็เนี่ยผมเนี่ยข้างหลังพี่เนี่ย
เออวะ ไป เฮ้ยอุ้ยแมปนี้ พี่รู้พี่จูแมปนี้เก่งมากไม่อยากจะโม้เท่าไหร่
Okay.
กี่คนวะ3
เอื้อ
อย่าให้ฉันได้เป็นได้เธอ ไประบายเฮ้ย
ผมเห็นผมเป็นคนแรกเยอะ
ถือระเบิดดิ ถือระเบิด ถือระเบิดถือระเบิดถือระเบิด
ดีมาก
อ๋อวิกฤตเว้ย
ใครมาตีผมวะโอ้ขอบคุณที่บูนเพื่อน
thank you
นี่แม่งใจดีไปเลย
ไปละบาย
ไม่รู้รอไว้ก่อน
กูเนียนมาก
ดีนาย
เฮ้ย
ผมจะทักทายนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล่อมาดิ เสื้อฟ้ามันล่อใส่พี่กูจะล่อใส่ไอ้สตีฟเฮ้ยไม่ใช่ข้างหน้าสตีฟมี เฮ้ยอย่าตีกูดิพวก มาแล้วเอ้าแล้วกูได้ระเบิดด้วย
ขอบคุณที่บูน ขอบคุณที่บูนเพื่อน
แล้วกูได้ระเบิดด้วย เยี่ยม ขอบใจ
พี่ ตายตาย
ไปทาง
ตาย ตาย
เฮ้ยกล้าหาย
ตาย เอานี่ไปรับช่วงต่อมึงอะ
สวยสวยสวย
ทะเลาะกันเองทะเลาะกันเอง
กูไปแล้ว
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยโยนขี้โยนขี้โยนขี้
เอาไปแดกเอาพี่ พี่ผม เมื่อกี้ผมตีใส่มันนึงเมื่อตีใส่พี่ต่อไม่ยังสวยเลย
โยนขี้โยนขี้มึงบูทมันมาใส่กูอ่ะเขาเหี้ยเลย
เออได้ยินใครเสียงใครตีข้างหลัง สวัสดีจ้า เอ้ย
ฉันจะรอดไปให้ได้5 4 3 2 1ตู้
โอ้
กลางอยู่ปะวะกลางอยู่อ่ะ
มัน ก็บอกว่า
อ๋อเราได้ระเบิดคู่ด้วยไอ้เชี่ยนี่ตีกูทำเชี่ยอะไรเนี่ยได้ระเบิดพร้อมกับกูเนี่ย ตีปตีกี่เฟี้ยวมากใช่ไหม เฟี้ยวขนาดไหนกันเชียว เอ้า what the fuck กล้า จ๋า
อะไรพี่
กล้าอยู่ไหน
ผมกำลังเนียนกับแผ่นไม้อยู่ผมคือชาโด
เอ้าใช่กูตีไม่ติดนะคะอ้าโหล
ผมคือชาโด <laughs>
กูเรียนละ
คิดว่าไม่น่ามีใครวิ่งผ่าน
โอ้ยเจ็ดเค เอ้าคนออกต่อหน้ากูด้วย ว้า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  ซิกเรตซิกเรต
<laughs> ผมคือชาโด
เขาเหี้ยเลย ก้าวออกไปวิ่งก้าวออกไปวิ่ง
<laughs> คือเงา คือเงา
ก้าวออกไปวิ่งเฮวี่
คนละไกลก็ลาไปเงา โอ๊ยโอ๊ย
เงา นี่ไงเงา นี่ไงเงา
ผมต้องกดชิป
โอ้เราออกมาดูการต่อสู้พวกเขากันครับ
ผมตีมั่วผมตีลมผมตีลม
ตีกลับตีกลับตีมาตีกลับ
ตีลมคมกิบ
ตีมาตีกลับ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 
ลมคมกิบ ตีลมคมกิบลมคมกิบ
สวย เย้
อู้
โคตรเอา
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ห้องโดนวาร์ปซะงั้น
<laughs> ผมวิ่งออกมารอดอยู่เลย
<laughs> กล้าไปดูละ จะตามคุณกล้าไปดูนะครับจังหวะนี้ กล้ายืนตรงนี้ยืนตรงนี้เนี่ย ถ้ามันมาเดี๋ยวพี่บอกถ้ามันมาเดี๋ยวพี่บอกไว้
นี่ผมมีเข็มทิศผมรู้
เนี่ย มาฝั่งขวาลองตีกล้าตกแล้วอู้แตก โดน warp จะโดน warp จะโดน warp แล้ว เฮ้ย มึงคิดว่ามึงเนียนมากเหรอวะ
วิ่งดิมันไม่วิ่ง ไม่วิ่ง
ตีแล้วหันหลังกลับไปไปเลยไม่วิ่งวะ <laughs> จุกจุก
มันไม่รู้มันวิ่งไม่ติด
จุกจุก
วิ่งไม่ติด
จุก อุ้ยอุ้ยโคตรเอา
ไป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 
ตีมาซ้ำตีมาซ้ำตีมาซ้ำ
ไป
วิ่งวิ่งวิ่ง กล้าตีมัน ไม่รอดปะกล้า5 4
เฮ้ยโจ้ปุ๊บปุ๊บเอาเหี้ย
เอ้าตีอากาศ
ตีเอาไอ้เหี้ยดิ
เม็ดเดียว
เออ
เจที
เอ อ
อุ้ยโอ้ยอยู่ดีก็โดนมาอุ้ยกล้ามึงเนียนมากกล้า
ปล่อยเขาทะเลาะกันไปปล่อยเขาทะเลาะกันไป
มึงเนียนมากออกมาคนเดียวเลย
ปล่อยเขา
มึงออกมาคนเดียวเลย อุ้ยพวกเช่นนั้นตายแน่เลย
ผมจะกลายเป็นชาโดว์แล้วพี่
กล้าอยู่นี่แหละมันไม่มาเว้ย มันตีกันอยู่มันตีกันอยู่กลางๆเลย
ผมจะกลายเป็นชาโดว์
เดี๋ยวกล้ารอเนี่ยมันตีกันอยู่ตรงกลางเลยเว้ย <laughs> ไม่ได้เนียนเลยนะเอาจริงๆไม่ได้เนียนเลยเลย
ใช่อันนี้จะตายพี่สีแบบโอ้โห ดูสีหน้าผมดิ
โอ้คนละขั้วเอ้า เอามาโดนระเบิดแตกคู่ <laughs> ก็เหี้ยเลย
นะเฉยเลย
อยู่ใกล้ขนาดไหนก็เจียว เอาละครับก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องก้าข้างบนด้วยนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราเนี่ยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ